สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปนานเนาะ หลังจากที่เราอัพน้องธนูกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนช่วง patch ที่อัพน้องธนูมามันจะมีดันหนึ่งก็คือไอ้ภาพลวงตาดันไอ้ ที่อยู่ในหน้าไคลอสอะครับ ซึ่งไอ้ดันตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ จะสุ่มเศษใช่ไหมอันนี้ผมเคยพูด ในคลิปก่อนๆไปแล้วเรียบร้อย คราวนี้เรามาดูกันว่าอย่างเนี้ยผมลงที่ชั้น 7 ใช่ไหม สัปดาห์นี้คือ Half สัปดาห์ก่อนเนี่ยคือไอ้ตัว ผีแสงเนาะใช่ไหม เพื่อนๆน่าจะไม่ได้ติดอะไรกันเท่าไหร่นัก ส่วน Half เนี่ยส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆติดกันมักจะเป็นชั้นที่มันจะต้องใช้ตัว4ดาวเนาะใช่ไหม ผมจะแนะนำนะครับผมว่าชั้นที่ใช้ตัว4ดาวเนี่ย ตอนที่ผมใช้นะผมจะใช้ตัวลิ สแสง เพื่อไปห้าม heal มันส่วนใหญ่ keyword หลักจะเป็นห้าม heal และถ้าเพื่อนไม่ใช่ keep เนี่ยเป็นตัวอื่นเนี่ยควรจะต้องพกแท้งไป1ตัวอย่างน้อยก็คือน่าจะเป็นไอ้ตัว collab แสงจำได้ไหมครับไอ้มูเมงอ่ะไอ้ตัวนั้น เดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้ ลิสแสงคือตัวไหนลิสแสงคือตัวนี้ครับ ตัวนี้1ตัว และ2ก็คือ แสงเหมือนกันไอ้นี่ครับ มูเมง2ตัวนี้เป็น keyword อีกตัวหนึ่งเพื่อนๆจะเอาตัวไหนก็ได้เลยอาจจะเป็นตัว heal มาซับเช่นพวกผีแสงอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันครับเอามาลงพวกนี้เนาะ ส่วนพอมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงชั้น7ชั้นสุดท้ายที่ผมลงอยู่เนี่ย ตัวที่แนะนำแล้วกันก็ยังเป็นตัวห้าม heal อยู่ซึ่งของผมเป็น keep ใช่ไหมผมก็จะสวิตช์ไอ้ตัว skill ให้เป็น skill ห้าม heal ผมก็เลยไม่ต้องเอาตัวห้าม heal มาแล้วก็เอา damage หมู่อย่างเจนอสสำหรับคนที่ไม่มีเจนอสก็หาตัว damage หมู่อื่นๆได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆเลยอ่ะคือ Oracle ครับเพราะเราจะต้องเอามาล้าง buff เขาบวกกับ Oracle ผมเนี่ยเล่นไอ้นี่ครับ เล่นไอ้ตัว stun เนาะ มันจะมาช่วยเนี่ยครับใส่ rune stun มันจะมาช่วยให้ monster เนี่ยไม่ต้องใช้ skill บางอย่างมันก็จะ stun รัวๆ stun รัวๆอย่างเงี้ยครับเพราะมันจะต้องอาจจะใช้ skill พวก heal ตัวเองหลับอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับพวกนี้ต้องระวัง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็คือโพแสง ซึ่งเป็นตัวเล่นเกตนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆไม่มีตัวเล่นเกตใช้แท้งแทนได้เหมือนกันนะผมแนะนำก็เป็นแท้งก็ได้หรือจะเราจะใช้กาเลด้าแสง ก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับกาเลด้าแสงเพราะว่ามันอาจจะบางไปเวลามันมาวิ่งกับเราเนี่ยมันอาจจะตายก่อนนะครับ ดังนั้น แนะนำถ้าไม่มีเล่นเกตเอาแท้งมาดีกว่าแท้งเช่นอาร์คน้ำอะไรพวกนี้ครับ เนาะ เพราะว่าอย่างชั้น7เองเนี่ยเขาจะให้ใช้ ตัวแสงตัวหนึ่งนี่น่ะใช่เขาจะใช้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้สนับสนุนน่ะ ที่มันเป็นรูปกางเขนน่ะดังนั้นเราก็หาตัวสนับสนุนกางเขนเช่น เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันครับ ที่เป็นแสงก็คือ Harp ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเป็นหลักเลย ถ้าเพื่อนๆไม่มีไอ้ตัวโพแสงเหมือนผมนะ เพื่อนๆก็ใช้ Harp ก็ได้ หรือถ้าสมมติไม่อยากใช้ Harp รู้สึกว่ามันไอ้นี่เราไม่ได้ทำมัน แต่แนะนำทำดีกว่านะ <laughs> ถ้าไม่มีจริงๆเราค่อยใช้ไอ้พีแสงก็ได้ครับ นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็เนี่ยถ้าสังเกตดีๆ ถ้าเพื่อนที่มีตัวเหมือนผมนะ เอาปล่อย auto ได้เลย ผมไม่ต้อง control อะไรมันเลยในชั้น7นะครับ แถมเราได้นี่ครับ เนี่ยแต่ละชั้นเนี่ย เราได้ไอ้เนี่ย9พอดีแบบว่าไม่สุ่มด้วย ซึ่งมันเราสามารถเอาไปแลกเป็นเศษพวกเศษ5ดาวตัวอื่นๆได้ดีมากเลยนะครับ ดังนั้นแนะนำนะ ควรจะต้องดันยังไงก็ได้มาให้ถึงชั้น7จะดีที่สุดนะครับ ช่วงยากที่สุดคือช่วงไอ้ตัว4ดาวนั่นแหละดังนั้นถ้าทะลุมาได้ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วครับ ประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงไอ้ตัวน้องธนูเนาะว่าเลเวล70แล้วเป็นยังไงพอดีผมปั้นเลเวล70มาสักพักแล้วแหละแล้วยังไม่ได้ทำคลิปยังไม่มีเวลาเนาะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูว่าเลเวล70แล้ว skill 70ของน้องธนูเนี่ยมีอะไรน่าใช้บ้างแล้วก็ skill ulti ที่ติดไว้เนาะว่ามันทำหน้าที่อะไรมันเป็นยังไงบ้างเนาะประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับสวัสดีครับ